ราคาทองอัปเดตล่าสุด ราคาทองวันนี้วันพฤหัสบดีที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองจะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกัน จากที่ทำประวัติศาสตร์เกิน สามหมื่น บาทไปแล้ว เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ราคาทองวันนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน โดยราคาทองวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนนะครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าราคาทองคำแท่งก็ใกล้จะแตะ สามหมื่น บาทเข้าไปเต็มทีแล้วนะครับ ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันต่อนะครับ รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบสาม บาท สามสิบสอง สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท ทองตอนนี้นะครับ ถือว่าทำราคาสูงสุดประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ เราขยับมาตามกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มกันที่ราคาทองครึ่งสลึง โดยราคาจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาท ต่อที่ราคาทองหนึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น แปดพันแปดสิบแปด บาท ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ราคาทองหนึ่งบาท ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท มาปิดท้ายกันที่ ราคาทองสองบาท ราคาจะอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดร้อย บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยนี้นะครับ เราคิดคร่าวๆอยู่ที่ ห้าร้อย บาท แต่ว่าถ้าหากเราไปร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่ไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะคิดมากกว่าน้อยกว่า หรือเท่ากับ ห้าร้อย บาทก็อาจเป็นได้นะครับ ทางที่ดีก่อนจะทำการซื้อขายทองไม่ว่าจากร้านทองร้านไหนก็ตามนะครับ เราต้องสอบถามทางร้านก่อนว่าคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย เราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ